สวัสดีครับผม สวัสดีผู้ชมนะครับ สวัสดีเพื่อนนะครับที่เข้ามาดูแบตเตอรี่ของลำโพง Marshall ตัว Stockwell 2 นะครับผมนี่ฮะเนาะนี่เป็นแบตของเราเนาะนะฮะ นี่นะฮะ ก็หลังจากที่เราเปลี่ยนเสร็จแล้วเนาะมันตัวนี้มันไม่ง่ายไหมมันไม่ยากเนาะมันก็แค่เปิดฝานะครับเนาะแล้วก็ เปลี่ยนได้เลยนะครับเนาะใช่ไหม ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับ ก็เสียบก็ให้ถูกขั้วนะครับเนาะแค่นั้นเองแล้วก็ใส่เข้าไปเลย แต่ว่ามันจะมีอันนี้เนาะเทป ถ้าอันเดิมมันมีอยู่ก็ใช้อันเดิมก็ได้นะครับ อันเดิมนี้นะฮะ หรืออันใหม่ก็ได้นะอันใหม่เดี๋ยวผมแถมไปให้เนาะ ก็เอาไว้แปะเฉยๆเนี่ยไม่ได้มีสาระอะไรมากนะตรงนี้นะแค่แปะตรงนี้แค่นั้นเองนะฮะแต่อันนี้ผมอันเดิมมันอยู่ผมก็แปะอันเดิมดีกว่า นะครับ แค่นี้นะครับ ก็ไม่รู้แปะไว้ทำไมเหมือนกันอาจจะกันหลุดกันกระเทือนอะไรอย่างนี้เนาะแต่อันเดิมเขาแปะมานะครับ เราก็แปะกลับไปทำงานให้มันเรียบร้อยนะครับเนาะนะ นะ test ชาร์จนะครับ สถานะชาร์จวิ่งนะฮะวิ่งต่อเนื่องปกติทุกก้อนที่ผมจะส่งเนี่ย ผมจะ test ก่อนนะ ผมจะมีลำโพงอย่างเงี้ย นะฮะเอาไว้ test ก่อนที่จะส่งทุกก้อนเลยนะฮะแล้วก็ดูกระแสชาร์จนะครับนี่นะฮะ นี่นะฮะ สถานะชาร์จวิ่งต่อเนื่องไม่ตัดไม่ตกนะครับ กระแสนะครับ 1.2 แอมป์นะครับ Stockwell เนี่ยจะชาร์จอยู่ประมาณนี้ 1.9 2.0 2.1 จะสวิงอยู่ประมาณนี้นะครับ วนๆอยู่ประมาณนี้แล้วแต่รุ่น ถ้าแบตใกล้จะเต็มเนี่ยมันอาจจะลดลงไปนิดนึงนะฮะโอเค นะครับเรียบร้อยแล้วก็ลองเปิดดูอะไรดูนะครับ ปกติผมก็จะลองเปิดหมดเลยนะฮะ test ทุกกรณีเลย นะฮะที่เราจะ test ได้นะฮะก่อนที่เราจะส่งเนี่ยก็จะมีแบบ test ชาร์จ test ฟังเพลง เปิดอะไรได้ปกติก็จัดส่งให้นะครับเนาะนะ นี่นะครับแบต